สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับอาจารย์เช้า Channel สมุนไพรใกล้บ้านมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับวันนี้เท่าที่เห็นปรากฏอยู่นี้นะครับสมุนไพรที่อยากจะบอกไม่ใช่ต้นใหญ่นะฮะแต่ดูเครือเล็กๆครับที่อยู่ตั้งแต่โคนต้นไปจนถึงนู่นนะครับขึ้นปลายสุดเลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดู ร้อนนะครับจะเข้าฤดูแล้งเพราะฉะนั้นเนี่ยใบเขาก็จะหายไปเหลือแต่ใบที่ยังเล็กๆอยู่นะครับกำลังจะแตกใบใหม่ครับแต่ว่าเครือของเขานี่โอ้โหยังอยู่นู่นนะครับเครือใหญ่จนถึงยอดต้นไม้ใหญ่เลยครับต้นไม้ต้นนี้น่าจะเป็นต้น ยางนะครับแต่ว่าเขาสามารถที่จะขึ้นไปยอดยางได้เลยนะครับนะสมุนไพรชนิดนี้นะครับสมุนไพรที่จะนำเสนอวันนี้นะครับที่เห็นเป็นเครือแล้วก็เห็นเป็นใบที่ออกมาใหม่ๆนี้ชื่อว่าพลูช้างครับเราจะพบได้ในป่าเบญจพรรณในป่าที่ไม่ลึกมากนักหรือในป่าลึกๆก็เห็นครับแม้กระทั่งตามน้ำตกนะถ้ามีน้ำตกมีป่าดิบก็ยังจะเห็นครับพลูช้างเนี่ยมีสรรพคุณนะครับในทางสมุนไพรครับเรียกว่าสรรพคุณของพลูช้างเนี่ยท่านผู้ชายคงต้องรีบล้อมวงเข้ามานะครับเพราะตามตำรายาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าผล ของพลูช้างเนี่ยนะครับเขามีผลด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ต้องรอให้เขาแตกใบแตกยอดแล้วก็ออกดอกนะครับก็จะมีผลขึ้นมานะครับผลใช้เป็นยาบำรุงนะฮะเดี๋ยวผมจะดูว่ามีภาพผลเขาไหมผมจะเอามาลงไว้ที่หน้าจอให้เห็นด้วยนะครับใช้เป็นยาบำรุงครับนอกจากจะบำรุงแล้วยังกระตุ้นด้วยนะฮะนี่ถือว่ามีผล2ต่อครับส่วนใบพลูที่เห็นนี่นะครับในช่วงเล็กๆเนี่ยใบเขาจะดูแหลมๆฮะถ้าโตขึ้นบางพื้นที่ใบอาจจะถึงกับกลมมนแต่ว่าตรงท้ายๆใบจะออกแหลมๆเหมือนกันอยู่นะครับนี่คือลักษณะซึ่งแตกต่างกันไปแล้วแต่สถานที่นะครับใบใช้ต้มกับน้ำให้เด็กกินเนี่ยแก้ซางได้นะฮะเด็กเป็นซางนะก็คือ พุงโลหัวโตก้นปอดนี่แหละครับนะกินข้าวเข้าไปก็แหมเห็นแต่ซี่โครงเนี่ยถือว่าเป็นซางนะฮะเพราะฉะนั้นพลูช้างเนี่ยช่วยได้ครับใช้ใบนะครับ ผลมีสรรพคุณช่วยขับเหงื่อด้วยนะฮะขับเหงื่อนี่ก็แน่นอนครับก็ต้องแก้ไข้ได้ด้วยนะครับส่วน สรรพคุณอีกอย่างหนึ่งของผลเขาเนี่ยเอามาให้เด็กรับประทานเนี่ยนะครับหรือว่าเอามาใช้เพื่อที่จะขับพยาธิได้ด้วยนะครับผลใช้เป็นยาทารักษาอาการปวดตามข้อนะฮะผลของพลูช้างนะครับนี่เดี๋ยว ต้องติดตามดูเพราะว่าตามต้นไม้แถวนี้มีหลายต้นนะฮะดูไว้ดูผลของเขาแล้วเก็บเอาไว้ครับนะปวดตามข้อเนี่ยใช้ผล นะผลสุกผลดิบเนี่ยนะครับเอามาตำเอามาโขลกแล้วก็พอกไปตรงที่ปวดได้นะครับ ส่วนใบของพลูช้างนะครับที่วันนี้เห็นใบน้อยหน่อยนะครับใช้ต้มกับน้ำเนี่ยอาบหลังคลอดบุตรตัวนี้ก็ช่วยสตรีหลังคลอดบุตรได้ด้วยนะอันนี้พลูช้างนะครับใบเขานะ ใบสดก็ยิ่งดีครับถ้าใบแห้งก็เราต้องใช้ระยะเวลาต้มนานนิดหนึ่งนะครับซึ่งตามตำรายาเนี่ยเขาบอกว่าเครือของพลูช้างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเครือใหญ่เครือเล็กเนี่ยนะครับนะโดยเฉพาะยิ่งเครือที่มีอายุเกิน1ปีไปแล้วเนี่ยนะครับเอามาหั่นเป็นท่อนๆท่อนๆนะครับตากแห้งก็ได้หรือว่าสดก็ได้ต้มแล้วกินน้ำเนี่ยนะครับถือว่าเป็นยาบำรุงกำลังอย่างดีแล้วก็ยังจะช่วยขับนิ่วในไตได้ด้วยนะครับนี่คือสรรพคุณของพลูช้างครับที่เห็นวันนี้นะครับก็ต้องขออภัยครับที่มัน ยังไม่สมบูรณ์แต่ว่าเดี๋ยวรอว่ามีใบมีดอกหรือมีผลสมบูรณ์เราก็อาจจะต้องนำมาเสนอให้ท่านได้ดูได้เห็นได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับสมุนไพรใกล้บ้านอาจารย์เช้า Channel วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะ ให้เป็นวิทยาทานไปเยอะๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นสมาชิกแล้วก็กดรูปกระดิ่งไว้ด้วยมีสมุนไพรชนิดใหม่ขึ้นมาท่านจะได้รู้ก่อนใครครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ